สวัสดีครับ มื้อนี้มา
แจ้งบ่
<laughs> ไหว้พระ
แจ้งบ่
อยู่ วัด กู่แก้ว ไหว้สารีริกธาตุ
เอาเอาเขาคือมาไทยร่วมกันเนี่ย ฮะจ้ะเอาคือมาไทยร่วมกัน ไทยเอาเอง เรื่องอะไรสิไทย เอาเขาไทยยกขึ้นเอาเองเอาตุ้ย ยกขึ้นสิเอา นางปิ้งมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตุ้ยไทยเอา ยกขึ้นสิ
เด้อดอกบัวที่มา
มาตุ้ย
ไหว้เพิ่นเด้อ สิประมาณ พระสารีริกธาตุ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี นี่อยู่ชั้นสาม ชั้นสุดท้ายเด้อพี่น้องเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศรอบไอ้สารีริกธาตุของเพิ่น งามบ่พี่น้อง น้ำรอบทั้งนี้ บรรยากาศไทยเมืองบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่พระใหญ่เพิ่น